ตอนนี้ก็มาทันแม่เพิ่นเอาน้ำให้งัวพอดีจ้ะ <laughs> กำลังตื่นหว่างหั้น พอดีก็งัวกินหญ้าแล้วนำ ก็เลยเอาน้ำให้มันกินทีหลัง งัวน้อยก็ย่างดีดีตอนนี้ <laughs> น่ะ ย่างหลบไปย่างหลบมาอยู่ จะแม่นดู๋ย่างคัก ย่างเป็นย่าง ย่างวนหลบไปหลบมาอยู่ ทำการดีแรง <laughs> สงสัยเอาให้เบิดทุกโตแล้วล่ะ เพิ่นจั่งเซา พู้น <laughs> โอ้ โหดแรง งัวก็ดาย กินหญ้าดีดี พู้น ซุมนั้นก็คือถังน้ำหมัก บ่ได้เกี่ยวกับงัวดอก <laughs> หม้องหั้น หม้องนี้ตั่ว มาเบิ่งงัวย่างดู๋ กินก็ดู๋คือกัน มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอยากเว้าหั้นนะ ก็เลยได้มาเบิ่งงัว <laughs> พู้น เล็มดีคืออิหยังตัวนี้ ก็บ่ซิดนำ บ่แม่นสิเล็มดีซื่อซื่อ บ่ซิดพร้อม นี่บรรยากาศข้างนอกของคอก หม้องใดงามงามนี่งัวเอาลงเบิด บ่เหลือเลย บ่เหลือให้เบิ่งดีดีเลย นี่ ตัวนี้ก็กินหญ้า ยังบ่ทันได้แล้ว ทางหลังหมาล่า <laughs> โอ้ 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 หยอกกันบ่นี่ หรือจั่งใด โตแถวหมอนทองกินแล้วล่ะ เหลือแต่กำไลยังบ่ทันได้กินน้ำ เอามาให้กำไลกิน มีแม่เดียวล่ะที่เตี้ยกว่าหมู่ พู้น งัวน้อยย่างเล่น ย่างดีดีตั่ว คันบ่ได้กินก็คือย่างอย่างเดียว เลาะในคอกนั่นล่ะ บ่ได้เอาออกนอกคอกดอก เดี๋ยวมันสิย่างไปเรื่อยเรื่อย ย่างไปวนรอบรอบรถ แม่เพิ่นว่าระวังยากแรง <laughs> พู้น มีหญ้าให้กินก็ต้องกินหญ้า ดีใด๋อยู่ในคอกบ่ค่อยดื้อปานใด พอออกนอกคอกนี่ล่ะดื้อดื้อ นั่น เอามาให้กินล่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวซนดีดอกก๋วยเตี๋ยว มีแต่หมาล่าล่ะบ่ค่อยซนหมู่ มีแต่โดดโคมหมู่เท่านั้น คันบ่โดดโคมก็เบียดหมู่ซื่อซื่อ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ มันสิเฮ็ดจั่งใดน้องแหน่กับหมู่ กิน <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังเฮ็ดคือเก่า มาเบิ่งงัวกินหญ้านี่ล่ะ <laughs> จั่นแจ่มก็บ่ได้กินล่ะหญ้า เพราะว่าจั่นแจ่มอิ่มหญ้า <laughs> พู้น จักมันแนมอิหยัง แนมเขาก็ดีดี ก็แบบนี้ล่ะจั่งบ่อยากให้แม่เอาออกปานใด ว่าสิขายหลายเทื่อแล้วแต่หั้นบ่ได้ขาย ราคาบ่ได้ ก็เลยบ่ขาย ผู้ที่มาซื้อนำก็ให้ราคาที่บ่สมกับงัว บางคนก็ว่าแพงโพด บางคนก็ว่าเงินบ่ถึง <laughs> มันก็จักจั่งใด ผู้ใหญ่เพิ่นเว้า ทิพย์ก็ฟังบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอก เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา บ่รู้เรื่องนำเพิ่น มื้อนี้ก็บ่มีแดดดอกจ้ะ <laughs> บรรยากาศดีดี แนมหาแดดบ่เห็นเลยมื้อนี้ แดดจักไปไสเบิด ก็บ่อยากให้มีดอก เพราะว่าบ่อยากถูกแดดนะ มันร้อน ก็จักสิไปทางใด หาทางไปบ่เห็น ข้ามบ่ได้ อยู่นี่ล่ะ <laughs> ย่างลงไปลงมาอยู่แถวนี้ล่ะ ง่ายกว่า บ่ข้ามดอก หาหม้องข้ามบ่ได้ ย่างออกจากคอกก่อนบัดนี้ ทางย่างก็ดีอยู่ดอก แต่บ่มีปัญญาสิข้ามไป บ่มีปัญญาสิข้ามไปทางใดล่ะ <laughs> จั่นแจ่มมานี่เบิ่ง ให้หยอกแหน่ <laughs> ให้หยอกแหน่ แฮ่งบ่มีเวียกเฮ็ดอยู่นี่ เอ้า คือบ่มาวะ มื้อนี้เป็นหยัง หือ บ่มีอารมณ์ให้หยอกบ่ หือ <laughs> เกือบ <laughs> นั่น เซย <laughs> โอ้ยเนาะ แฮ่งบ่มีหมู่อยู่ <laughs> สงสัยคัน เลียอีกล่ะ โอ้ ให้หญ้างัวรอบที่สามล่ะ <laughs> รวมกับมื้อเช้านำ เบิ่งแม่แบกหญ้ามาให้งัวก่อน <laughs> พอยังบ่ทันได้เทให้ก็ล้าวละหญ้า สิแม่นเพิ่นหิวแรง คือจั่งก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เป็นหยังคือหิวดีแท้ <laughs> ละงึดงัวแรง หิวบ่เซาจักเทื่อ สงสัยหญ้ามันย่อยเร็วเนาะ จั่งหิวเร็ว ไปเบิ่งกำไรก่อน ก็สิมาเบิ่งในคอกงัวได้ ก็ญ้อนแม่เพิ่นเปิดคอกไว้หั้นนะ ก็เลยเข้ามา ซั้นน่ะบ่ได้เข้ามาคักมื้อนี้ น้ำก็บ่ โอ้ ในคอกก็บ่ค่อยเละปานใดดอกจ้ะ มันก็ดีอยู่ ฝนก็บ่ค่อยมีปานใด มาแล้วก๋วยเตี๋ยว เตรียมกินหญ้า พู้น หญ้าตั้งบักหลายหนึ่ง ดีได๋หม้องนี้ ซีดบ่ค่อยได้ปานใด มันก็มีหลายแต่มันออกจากรูจากปล่องมันเท่านั้นล่ะ พู้น เบิ่งทางพู้น กินหญ้าดีดี ก้มไผก้มมันเลย บ่ค่อยยกคอปานใด ตั้งใจกินอย่างเดียว นี่ก็คือกัน <laughs> ม้าลาก็กินหญ้าดีคือกัน หม้องนี้ ฮางหม้องนี้ก็แคบแคบ <laughs> บางเทื่อสมองก็บ่ได้คิดก่อนเนาะจ้ะ มันก็สิมีแบบที่ว่า ปากเว้าไปก่อนจั่งมาคิดเอาทีหลัง <laughs> พู้น เบิ่งม้าลากินหญ้า <laughs> กินดีแรง สะอาดดีพร้อม โดยเฉพาะหมอนทอง ซีดออกทางนอกเบิด กองบักใหญ่หนึ่ง เว้าแล้วก็จั่งใดดอก บ่รู้จักเสียดายของ นั่น หลบมาแล้ว สิไปไสน้ออีก สิออกจากคอกบ่ดอกฮัก หือ หาหม้องออกบ่ได้ดอกเด้อ <laughs> เลียมือบ่ <laughs> เลียมือบ่ นี่มักเลีย มักเลีย นี่ ตัวนี้มักเลียแรง <laughs> น่ะ <laughs> ไปกินหญ้าไป <laughs> พู้น บ่เลีย บ่เลียละ ไปกินหญ้า ไปกินหญ้านำแม่ไป แน่ อย่าเด้ ไปกินหญ้า จักสิเอามือมาล่อมันอิหยังเนาะ <laughs> บอกให้ไปกินหญ้าก็บ่ไป <laughs> หัวหลุนตัวเดียวนี่ล่ะในคอก นอกนั้นก็บ่มี งัวงามปานนี้จั่งใดจั่งหัวหลุนบุ แล้วแล้วบ่ โอ้ กินแล้วแล้วบ่เฉาก๊วย หือ คือออก โอ้ อิ่ม <laughs> ตอบแทนงัว <laughs> ได้กินแล้ว <laughs> ปล่อยแล้วบัดนี้ กินก็ดี ปล่อยก็ดี มีแต่แนวดีดี <laughs> กินหลายหลาย พู้น ซะเลย เต็มคอกละ หญ้าก็ได้ ตอนมันกินก็ม่วนอยู่ดอกจ้ะ แต่พอเห็นมันซะแล้วก็บ่ค่อยม่วนปานใด เพราะว่าตอนไปแบกหญ้านี่ โอ๊ย เมื่อย เว้าแทนพ่อกับแม่เดะนี่ บ่ได้แบกเองดอก ตอนนี้ก็ฝุ่น สอบฝุ่นก็หลาย พู้น สิได้เอาเข้าไร่อีกล่ะ คนถามซื้อตลอดเลยคันเห็นสอบฝุ่น <laughs> ตั้งใจกินอย่างเดียว ก็คือสิบ่กล้ากวนเนาะคิดว่า เพราะว่าหมาล่าคากินอยู่ ตัวนี้ก็มักเลียคือกันเดะนี่ แดงแดงเตี้ยเตี้ยนี่ เลียเก่งแรง แต่มันมักเลีย เดมือใส่ก็เลียโลด แต่หั้นบ่กัดตัวนี้ เลียซื่อซื่อ เลียแบบให้รู้รสชาติ แต่หั้นบ่กัด ตัวนี้ก็อวดเก่งแรง เขาก็เลยเหลืออยู่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไปญ้อนเจ้าของอวดเก่ง หันมาทางนี้ก็เริ่มมีแสงแดดแล้วจ้ะ <laughs> แดดก็เริ่มออกนิดหนึ่ง แต่หั้นแดดบ่แรงคือเก่า ก็เลยมายืนอยู่แถวนี้ได้สบายเลย บ่ร้อนพร้อม ได้ใส่เสื้อกันหนาวเบิดมื้อฮอดค่ำแล้วมื้อนี้ <laughs> บ่ได้แก้ดอก คิดว่า มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ มาเบิ่งงัวเนาะ แก้เครียด <laughs> แก้เหงา แก้เซ็ง บางเทื่อบ่มีหมู่แต่หากอยากเว้าหั้นนะ ก็หาเว้าอยู่คนเดียวนี่ล่ะ ม่วนม่วนไป ก็บ่ต่างกันปานใดดอกกับมีหมู่เนาะ เว้าคนเดียวมันก็ม่วนคือกัน แต่คันไปเล่นนำหมู่ก็คือบ่ค่อยได้เว้า เพราะว่าหมู่เขาเล่นโทรศัพท์เบิดทุกคนเลย ก็เลยเลือกที่สิมาเฮ็ดแบบนี้ดีกว่า ง่ายกว่า มันจั่งสิบ่ได้เสียเวลาซื่อซื่อเนาะ ตอนที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดแบบนี้ก็คือจั่ง แม่นยามไปเล่นนำหมู่ก็คือจั่งสิได้เว้ากับหมู่แบบม่วนม่วนเลย แต่พอไปฮอดบ่แม่น <laughs> มีแต่คนก้ม <laughs> ก้มแต่หน้าเบิดทุกคนเลย ก็เลยอดอีหลี บ๊ายบายจ้า เทื่อหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ